ยินดีต้อนรับสู่ครูแพทย์ภูธร podcast พูดคุยแพทยศาสตร์ศึกษาบนโลกที่เปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมอาจารย์ Tirachat นะครับ มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องแพทยศาสตร์ศึกษานะครับ กับอาจารย์สรรัตน์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็วันนี้เนี่ยเราคงจะมาคุยเพิ่มเติมครับในโลกหลังโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมว่าสถานการณ์เราเริ่มคลี่คลายลงไปเยอะมากๆแล้วนะครับ แต่ผมว่าก็มีอะไรที่เราต้องมานั่งคุยกันอีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเรื่องของ Clinical reasoning ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าอาจารย์อาจจะช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามันคืออะไรแล้วมันจะมีผลกระทบเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกับโลกในอนาคต หลังโควิด สิบเก้า ครับอาจารย์
ครับ ขอบคุณมากเลย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผม ใส่ใจนะครับว่า ไม่ ไม่เพียงแต่การศึกษาของแพทย์นะครับ การศึกษาทุกระดับ เด็กเล็ก เด็กอนุบาล เด็กมัธยม หมดเลย คือเราถูกยุค disruption ด้วยความรวดเร็วใช่ไหม ยุคโควิด เราก็เลยปรับการเรียนเป็นออนไลน์หมด ก็ เรามักจะอาจจะตกหลุมมัน ว่าโอเค การทำ ออนไลน์เนี่ยมันมีข้อดีเยอะนะ เราเคยอยากได้ครูคนไหนมาพูดให้ฟัง จากมุมไหนของโลกเราก็ทำได้ แต่มันก็มีข้อเสีย มีขีดจำกัดของมันอยู่ ผมก็อยากจะโฟกัสมาที่ การกำหนดเป้าหมายอะครับ เราคุยกันเยอะแล้วเรื่อง outcome เรากำลังคุยกัน ว่ามันมีข้อดี แต่เราหลงหรือว่าเราตกร่องหรือเปล่า ตกติดกับดักหรือเปล่าว่า เราอย่าลืมนะ มันได้แต่ cognitive นะ cognitive เนี่ยเด่นมาก
อืม
psychomotor ได้เล็กน้อย ก็คือ ได้ part ขององค์ความรู้ข้อบ่งชี้ในการทำหัตถการถูกไหมครับ แต่ในเชิง
ครับ
affective หรือเจตคติ ซึ่งเป็นด้าน soft skill มากๆเนี่ย มันก็ยังพอทำได้นะ แต่เราละเลยไปไหม คราวนี้พอเราติด เขาเรียกว่าติดอยู่ในช่วง disruptive change ในช่วง สอง เดือนเนี้ย ผมก็เกรงว่าเป็นไปได้ไหมที่เรา เราไม่ได้สรุปบทเรียน เราอาจจะติดใจนะ ว่าเออดีเนี่ย ไม่ต้องมาเรียนก็เรียนออนไลน์ได้หมด ตอนนี้ผมเริ่มกังวล เด็กปีสองที่กำลังเปิดเทอม อาจจะไม่ได้ดูอาจารย์ใหญ่ อาจจะดูเป็น
อืม
virtual เหมือนสถาบันบางแห่งในต่างประเทศ ไม่ได้ทำแลบ อย่างเงี้ย
อืม
ถามว่าเรา เรา เรา concern เรื่องพวกนี้เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่า goal ในการเรียนการศึกษาเนี่ย เด็กจะต้องเรียนแล้วไต่ขึ้นไปใน higher level ของ outcome ถูกไหม ไม่ใช่ just สอนครบ
อืมครับอาจารย์
หรือแค่ว่าได้รู้ ทำข้อสอบแบบวัดความรู้ เด็กจะต้องมี higher level ของ competency จะต้องทำได้จริงด้วย เป้าสุดท้ายเนี่ย โดยเฉพาะชั้นปีท้ายๆของนักศึกษาแพทย์เนี่ย มันต้องเป็น mastery learning ด้วยซ้ำ คือ คือจบแล้วเขาสามารถทำอะไรได้ต้องเยอะ ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราได้ทบทวน ผม ผมสรุปในใจได้เลยว่าต้องมีการทบทวนบทเรียนว่าในช่วง สอง เดือนเศษที่เราทำมาเนี่ย มันมีข้อดีอะไร ข้อเสียอะไร ขีดจำกัดอะไร เพื่อจะก้าวไปข้างหน้าครับ เราต้องยอมรับครับว่าการศึกษาแพทย์เนี่ย ปี หนึ่ง ปี สอง เนี่ย พอรับได้ครับ ถ้าจะเรียน Cognitive เด่นๆ แต่พอชั้นคลินิก ปี สี่ ปี ห้า ปี หก เนี่ย มันมีเรื่องอื่นอีกเยอะครับ ที่อาจจะต้องพบเจอสถานการณ์จริง พบเจอคนไข้ ซึ่งเป็นครูที่แท้จริงของเขา
อืม
ได้ไหม จะเป็นจุดไหนครับ จะเป็นจุดพอดีที่จะได้ เขาเรียกอะไรนะ ผ่อนคลายเรื่องพวกนี้ลงบ้าง
ครับแล้วอย่างที่อาจารย์เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนการสอนของเราเนี่ยจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาใช่ไหมครับจนถึงขั้นเป็นระดับของการเป็นทักษะในการไปใช้กับผู้ป่วยแล้วทักษะที่เรียกว่า
ใช่
clinical reasoning เนี่ยมันฝึกยังไงแล้วก็ที่มาที่ไปของมันเนี่ยคือยังไงบ้างถึงเราถึงสนใจมากขึ้นในปัจจุบันว่ามันมีความสำคัญในการที่นำไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยครับอาจารย์
ครับ จริงๆ แปลความง่ายๆ ก็คือการคิดใคร่ครวญอย่างมีระบบเพื่อแก้ปัญหาคนไข้ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น critical thinking อย่างหนึ่ง ก็จะยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนคราวที่แล้วที่เราคุยกันก็คือว่า หมอต้องถูกฝึกให้คิดเก่งเหมือนนักสืบ เพื่อที่จะวินิจฉัยหาโรค วางแผนการรักษาอย่างครบวงจรด้วยนะครับ แล้วก็ครบทุกมิติทั้งด้านกาย ด้านใจ ด้านจิตสังคม ด้านจิตวิญญาณ นี่ตอนฝึกเพื่อหมอคนหนึ่งจะมีอย่างนี้ได้เนี่ย บทเรียนของเรานะครับ ย้ำคำว่าบทเรียนของเราคือ เราอยู่ในประเทศไทยที่เราสามารถจัดการให้เด็กนักศึกษาแพทย์เนี่ยเรียนรู้จากชีวิตจริงคู่กับครูของเขา ดูคนไข้จริง ที่ผ่านมาเราทำแบบนี้ครับ แล้วก็ว่าไปแล้วปรมาจารย์ของการแพทย์ตั้งแต่
อืม
สองร้อยสามร้อย ปี เขาก็ทำอย่างนี้มาก่อน ดูคนไข้ อันนี้พอมาถึงยุคแบบเนี้ย clinical reasoning เนี่ย เราจะสอนอย่างไร ที่ผ่านมามันมีส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของความรู้ครับ ความรู้ โอเค
อืม
การฝึกเราสอนให้เด็กได้ฝึก ฝึกคิด ฝึกแก้ปัญหา แต่เรารู้เรื่อง brain base จำได้ไหมครับ มันต้องมีมิติอื่นที่ทำให้คน ทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยอยากเรียน อยากฝึก
อืม
เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาคนไข้จริง
อืม
ในอดีตเด็กหลายคนจะเห็นคนไข้ที่นอนอยู่ที่เตียง เจอคนไข้ที่มาออกค่ายแล้วเราเจอคนไข้ที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ อันนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจเขา ตอนนี้แรงบันดาลใจเหลืออะไรครับ เท่าที่ผมสัมผัสคือแรงๆหน่อยก็คือ post test การสอบหลังการเรียน หรือการสอบหลังลงกอง ผมก็เกรงว่าแรงบันดาลใจเหล่านี้มันจะไม่ ไม่แรงพอที่จะให้เด็กเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการก้าวข้ามแกป เราคุยกันเรื่องแกปใช่ไหม
ครับ
เท่านั้นเอง ก็ตรงนี้ผมไม่กล้า ไม่กล้าสรุปครับ คงต้องมีการประเมินว่า เออ หลังจากเรียนแบบนี้เด็กรู้สึกว่ามัน มันใช่ไหม มันสามารถกระตุ้น เพราะมันอาจจะไปถูกโฉลกเขาก็ได้นะ ซึ่งตรงนี้เรายังไม่รู้นะครับ
อืม ครับแล้ว
นี่คือ clinical reasoning โดยรวม
ครับ ครับ อาจารย์ครับ แล้วโดยภาพรวมที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์มีความกังวลเรื่องของ clinical reasoning เนี่ย คือถ้าโดยโดยความเข้าใจผมนะฮะ ก็คือว่า clinical reasoning คือการคิดอย่างเป็นระบบเพื่อนำมาสู่การวินิจฉัยและรักษานะครับโดย
อือฮึ ครับ
อาศัยความรู้นะครับ พื้นฐานที่เราเรียนตั้งแต่ในชั้น pre clinic แล้วก็ชั้นคลินิก คราวนี้ในโลกหลังโควิดเนี่ยที่เรามีเรียนออนไลน์มากขึ้นเนี่ย
ใช่
เราได้ cognitive เนี่ยมากขึ้นไหมครับอาจารย์ แล้วมันจะเพียงพอไหมที่เอา cognitive เป็นเอา cognitive เนี่ยมาเสริมให้มันมากพอ พอเราไปเจอคนไข้จริงอาจจะทดแทนได้ อาจารย์มีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ผมเห็นด้วยกับคำว่าอาจทดแทนได้ ขึ้นอยู่กับเทคนิคการสอนของเราออนไลน์นะครับ
อืม
แต่เบื้องต้นที่กังวลก็คือว่า
อืม
Clinical reasoning basic ที่สุดก็คือการได้รับข้อมูลจากคนไข้ ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องใช้วิธีพูดคุยสืบสวน
อืม
จะเรียกว่าซักประวัติ
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่เราใช้คำว่าซักประวัติ จริง ๆคือเราต้องสืบสวน
อืม
story ให้ดี ผมยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
นักเรียนแพทย์ที่กำลังฝึกตอนเนี้ย รวมถึงแพทย์ประจำบ้านด้วยเนี่ย พอมันมี physical distancing เนี่ย อาจารย์จะสังเกตว่าเราสัมผัสคนไข้น้อยลง
อืมครับ
เราพูดคุยแบบใกล้ชิดเนี่ยน้อยลง ยิ่งหลังโควิดแล้วเริ่มมีผ่อนคลายเนี่ย
ใช่
คนไข้เริ่มทะลักทะลวงเข้ามา คนไข้ที่ขาดยาเริ่มกลับเข้ามาเนี่ย ผมสัมผัสได้ว่าหมอมือใหม่ทั่วไปก็จะซักประวัติได้ไม่ละเอียด
อืม
บางทีคร่าวๆ ยาเดิมสบายดีให้ยา เพราะว่าการรักษาเนี่ย patient care หรือการดูแลคนมันกว้างกว่าความคำว่าดูว่ายาได้อะไรแล้วให้ยาเดิม
อืม
โรคบางโรคมันต้องการการประเมินว่าที่ผ่านมาเนี่ยดีหรือไม่ดี ขณะนี้กำลังให้ยาบรรเทาอาการอยู่เนี่ย ต้นเหตุของโรคได้แก้ไหม เนี่ยครับ ขณะที่เราตรวจคนไข้ face to face เนี่ย เราก็สัมผัสน้อยลง ตรวจร่างกายก็น้อยลงนะครับ
อืม
อาจารย์ที่มีประสบการณ์จะใช้วิธีซักประวัติเพื่อตรวจร่างกาย หรือแม้แต่ตรวจร่างกายในอดีต
อ่า
เช่นถามว่าวันก่อนนะบวมไหม แดงไหม อุ่นไหม
อืมอืม
มันก็มันก็พูดง่ายๆมันทำให้ข้อมูลที่เราได้จากคนไข้เนี่ยบกพร่อง อาจจะไม่ไม่พอเพียงที่จะทำให้เราได้รับการวินิจให้การวินิจฉัยได้อย่างเหมาะสม
อืม
มันก็โยงไปถึงการรักษาที่อาจจะไม่เหมาะสมด้วยที่ผมกังวลนะครับ ส่วนลึกกว่านั้นที่ผมกังวลคือหลายที่กำลังจะชิฟโดยเข้าใจกันเองว่าเออ telemedicine ก็น่าจะได้นะ โรงพยาบาลที่เคยแออัดเนี่ยผ่องถ่ายไปข้างนอกเลยดีไหมแล้ว
อืม
telemedicine
อืม
อาจารย์ห่วงไหมครับ telemedicine ผมผมไม่คุยเรื่องว่าในมุมกฎหมาย ในมุมว่าเราจะ
อืม
record ยังไงนะครับ แต่ในมุมที่เราจะต้องสืบสวนนะครับ จากข้อมูลคนไข้เนี่ย ผมในฐานะที่โอเค เราอาจจะมีประสบการณ์ส่วนตัวที่รับปรึกษาทางโทรศัพท์หลายปีนะนับสิบปีเนี่ย เราพบว่าการสอนให้หมอคนหนึ่งคุยกับคนไข้หน้าต่อหน้าต่อตา เราสอนให้เขาดูภาษากาย ดูน้ำเสียง ฟังน้ำเสียง แต่พอ telemedicine เนี่ย หรือใช้แชทเล่าอาการเนี่ย มันขาดมิติพวกนี้ไปครับ มันได้แต่ text ที่เป็น content ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า body language tone of voice พวกนี้สื่อสารได้มากกว่า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ใช่ไหมที่เราอาจจะผิดพลาด เป็นไปได้ใช่ไหมที่เราประเมินคนไข้พลาดไป เร็วไป ด้วยข้อมูลที่ไม่เพียงพอ ซึ่งถ้าเราคิดว่าในอนาคตเราจะทำ telemedicine การฝึกเพื่อเป็น telemedicine physician เนี่ย มันมีต้องมีเฉพาะ
อืม
จริงไหมอาจารย์ มัน มันจะไม่ใช่ว่าฝึกแบบเดิม แล้วอยู่ๆมาสวมรอยเป็นหมอที่รับปรึกษาทางแชทนะ
ใช่
ผมเคยคิดเองว่า
ใช่
โอ้โฮ ผมต้องคุยกับอาจารย์ด้วยกันว่า เวลารับปรึกษาทางแชทนะครับ ต้องระวังอะไรบ้าง
อืม
บางครั้งต้อง ต้องถามกลับในคำถามที่แหลมคมมาก ถ้าคนที่ชอบ soft skill จะพูดว่า อันนี้คือ non technical skill ที่สำคัญก็คือ situation awareness อาจารย์เคย เคยได้ยินเนาะ
ครับ
ว่าตระหนักถึงสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เช่น หมอคนหนึ่งแชทเข้ามาปรึกษาว่าเจอคนไข้คนนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เราต้องใคร่ครวญอย่างมากว่าอาจเกิดอะไรแฝงอยู่ในคนไข้คนนี้บ้าง
อืม
อาจารย์นึกถึง brain base นะครับ เชื่อไหมว่าหมอใหม่ หมอจบใหม่คนหนึ่งเนี่ย เวลาเจอคนไข้ เขาคิดถึงโรคอะไรเร็วๆ เราคุยกันคราวที่แล้วว่า illness script เช่นเขา เขา
ใช่
คิดถึงโรคเกาต์เนี่ย เขาจะสวมแว่นของโรคเกาต์นะครับ
อืม
แล้วจะซักหรือถามอะไรนำไปสู่โรคเกาต์ มี มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้น
อา ใช่ครับถูกต้อง
สมองเป็นธรรมชาติสมองครับ มันไม่ผิด แต่เราต้องรู้ อันนี้ถ้าเรารู้เราเป็นครูเรารู้ เราก็ทักว่า อะไรที่ทำให้หมอคิดถึงโรคเกาต์ไหนบอกผมสิ นะ การตั้งคำถามกลับก็ช่วยแล้วครับ
ใช่
สรุป face to face ผมก็ห่วงนะครับ ยิ่งใครจะ shift เป็น telemedicine นี่ก็ห่วง คำว่าห่วงไม่ได้หมายว่า against นะครับ ไม่ได้ต่อต้าน แต่ผมคิดว่ามันต้องชุด มันต้องมีชุดความรู้และชุดทักษะในการสอนหมอของเราครับ ถ้าใครคิดจะทำ
อืม
telemedicine ถ้าเป็นผู้ ผู้มีอาวุโสหน่อย มีประสบการณ์ทางด้านการแพทย์พอนี่ผมไม่ค่อยห่วง เขาจะมีเทคนิคของเขา ห่วงหมอใหม่ครับ
ครับ
ที่จบใหม่ๆเนี่ยเพิ่งจบไปไม่นานเนี่ยครับ เยอะเลย
ใช่ คือผมว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่า Telemedicine ผมว่าในไม่ช้าไม่นานต้องมาแน่ แต่คราวนี้จะเตรียมแพทย์อย่างไรให้พร้อม ซึ่งผมคิดว่าการ
ครับ
Telemedicine เนี่ยมีข้อที่อาจจะเสียเปรียบของการเจอหน้า เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างผมเองในเวลาเวลาตรวจ ร่างกายคนไข้เนี่ยได้ข้อมูลเยอะมากนะครับ
ใช่
หลายครั้งเนี่ยผมซักประวัติเพิ่มจากการตรวจร่างกาย
ใช่ครับ
คือเราตรวจได้อย่างเงี้ยเราถึงจึงไปถามอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนี้จะกลายเป็นว่าคนที่ตรวจ
ถูกต้อง
telemed เนี่ยจะต้องอาศัยการซักเพื่อทดแทนการตรวจร่างกาย ซึ่งผมว่ามันต้องเป็นอีก skill อีกระดับหนึ่ง
ต้องฝึกครับ
ตรงนี้ผมว่าต้อง
ตรงนี้ต้องฝึก
ต้องหาทางเชื่อมให้ได้ครับอาจารย์
ครับ ก็อยากย้อนกลับมาที่เรื่องเป้าหมายอะครับ
ครับ
ผมกลัวพวกเราผ่านการสอนออนไลน์ สอง เดือนเศษ เรารู้สึกว่ามันโอเค
อืม
ก็เลยคิดอะไรออกมาที่มันโอเคอะ มันทำได้อะ แต่ผมอยากจะ คราวนี้ผมกระตุกสติตัวเองว่าจริงๆ outcome ที่เราอยากได้ในการศึกษาของแพทย์เนี่ยคืออะไร
อืม
ถ้าเราดูเกณฑ์แพทยสภาปี ห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย เราก็พบว่ามีตั้งหลายมิติที่มันจะพร่องไปนะครับ
ครับ
ข้อหนึ่งเลยคือด้านเจตคติทางด้านวิชาชีพเนี่ย เราจะทำอย่างไร ผมคิดว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างที่เราจะจัดการได้ แต่เราต้องไม่ละเลยใช่ไหมครับ
ครับ
การสื่อสารล่ะครับ เด็กฟังอย่างเดียว โอกาสที่จะสื่อสารมันน้อยเนาะ เราเคยจัด small group นะครับ การที่มีจิตใจจะดูแลคนไข้ แนวคิดเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ หรือที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาวิชาชีพตัวเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตเนี่ย เรามั่นใจได้อย่างไรว่ามันจะเกิด ผม ผมก็อยากจะเชียร์ให้เริ่มมีการผ่อนคลายนะครับ การเรียนต้องพบกันครึ่งทาง อย่างความเห็นส่วนตัวเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าดึงเด็กกลับมาเรียนที่สุด เพราะ second wave มาเนี่ยอาจจะต้องถอยหลังกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ผม ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสที่น่าจะขยับ แต่วัฒนธรรมไทยเราเนี่ยใช้วิธีส่วนกลางสั่งมาเนาะ ทบวงมหาวิทยาลัยหรือส่วนกลางแหละสั่งมา
ครับ
ผมว่าเราน่าจะช่วยกันแชร์นะ เสนอไอเดียว่าขณะนี้เนี่ยมีโมเดลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเลย จากภาวะตรงนี้ ศูนย์แพทย์ที่นี่ มหาวิทยาลัยนี้ คณะแพทย์นี้ จัดการแบบนี้นะ โดยใช้หลักของ physical distancing อย่างดี มีมาตรการเหมือนร้านอาหารที่เขาเปิดกันเนี่ย
ครับ
การศึกษาแพทย์ก็น่าจะเปิด การได้ดูอาจารย์ใหญ่กับการไม่ได้ดูเนี่ย ผมคงไม่ต้องยกผลดีของมันต่างกันเยอะเลยครับ ในมิติของ
ครับ
affective เนี่ยผิดกันเยอะมาก มิฉะนั้นเราก็คงจะเหมือนโรงเรียนแพทย์บางประเทศที่
อืม
ที่แพทยสภาไม่ยอมรับ
อืม
นะครับก็คงจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ผมไม่อยาก ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
ครับ
อาจารย์tirachatมีไอเดียไหมครับ คนรุ่นใหม่ เราควรจะเริ่มยังไงดีครับ ณ วันนี้
ผมเนี่ยกลับมองว่าจริงๆแล้วคือโอกาสนะครับโอกาสที่เราต้องรองรับในสิ่งใหม่ๆผมเชื่อว่าหลังโควิด สิบเก้า เนี่ย พฤติกรรมของคนไข้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลารูปแบบของการสอนแพทย์ที่จะเป็นแพทย์ที่รองรับกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้ป่วยก็ต้องเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน
อือฮึ
นี่ผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พร้อมกับ
ใช่ อืม
พฤติกรรมใหม่ของผู้ป่วย อย่าง Telemed เนี่ย ผมก็ห่วงในแง่ของว่าเราจะเอา critical reasoning เนี่ยมาช่วยอย่างไร เราก็ต้องฝึกทักษะนี้มากขึ้น โดยอยู่บนสถานการณ์ที่ใกล้เคียงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
เช่นเราสามารถที่จะตรวจร่างกายได้ เราพอจะมีขบวนการอย่างไร
อือฮึ
ที่จะทดแทนการตรวจร่างกายนะครับ อันนี้คือในมุมมองของผม
ครับ
รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่สร้างแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอยากจะมาดูเอ่อมาดูแลผู้ป่วยเนี่ย ผมว่าเราก็ยังต้องเจอคนไข้ในหอผู้ป่วยอยู่ดีนะครับ
อือฮึ
ซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ย เป็นประสบการณ์ที่ขาดไม่ได้ ยังไงก็ต้องหาประสบการณ์ แต่เพียงแต่ว่าเราจะต้อง
ครับ
ให้เวลาประสบการณ์ตรงนี้ให้มากที่สุด โดยเอาเวลาที่ไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มากินเวลาตรงนี้ เช่นการฟังบรรยายครับ เอาไปเรียนออนไลน์ได้ไหม
อืม
คุณไปหาเวลาฟังก่อนได้ไหม
อือฮึ
แล้วเวลาส่วนใหญ่มาทุ่มเทกับ การขึ้นบอร์ด ซึ่งอาจจะเหลือเวลาได้แค่น้อยลงมากในอนาคตนะครับเพราะเราอาจจะต้องถูกจำกัดว่าเราสามารถขึ้นบอร์ดได้แค่น้อยลงเหลือแค่หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์
ครับ อืม
พร้อมเปลี่ยนแปลงกับการเกิดโรคระบาดได้ทุกเมื่ออย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือมุมมองของผมกับอาจารย์
ครับ โอเคครับ ผมเห็นด้วย ก็คือต้อง สรุปบทเรียนที่ผ่านมา แล้วก็จับข้อดีของเขา ข้อดีของ ช่วงที่เราวิกฤตนะครับ มันมีข้อดีเยอะแยะที่จะทำให้เราก้าวกระโดด
ครับ
เราเคยพูดเรื่อง Flip Classroom การเรียนห้องเรียนกลับทาง มันจะเป็นจริงก็คราวเนี้ยครับ แต่เราคงต้องไม่ใช้สูตรสำเร็จ เราต้องสั่งตัดของแต่ละที่ ใช่ไหมครับ ใช้จุดแข็งของ
อืม
ของเรื่องนี้ ต้องสรุปบทเรียนนะครับ ตอนนี้ผมเชียร์ทุกที่ต้องสรุปบทเรียน อืม
ครับ
แล้วก็บางทีทบทวนให้ดีว่าเรามี outcome อะไร แล้วเราจะวัดอย่างไร
อืม
ยุครูปธรรมนะครับ เมื่อก่อนเราเคยวัดเรื่องการสื่อสาร เรามีข้อสอบข้อหนึ่ง ข้อสอบรวบยอด เด็กต้องโทรศัพท์ปรึกษาโรงพยาบาลจังหวัด ทำนองเนี้ยครับ
โอ้โฮ ครับ
ผมว่ามันก็ต้องปรับในเมื่อเรามี outcome นี้ แต่วิธีการเรียนเปลี่ยน การสอบก็ต้องเปลี่ยน อี พี เอ ของแพทย์ประจำบ้านก็เช่นกัน แทนที่เราจะโทรศัพท์ refer มันอาจจะต้องสอบการรับฟังการปรึกษาทางโทรศัพท์กับคนไข้
อืม
ทำนองนั้น แล้วก็มีชุด ทักษะชุดความรู้ในการฝึก มี Simulator ในการฝึกเลย ถ้าจะทำจริงนะครับ
อืม
เพื่อจะได้แก้ปัญหาทุกอย่างเชิงระบบ
ครับ
ก็คือคนไข้แออัด การไม่เป็นไปตามขั้นตอน คนไข้ล้นมาที่โรงพยาบาลศูนย์ ทำนองเนี้ยครับ ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่เราจะแก้ปัญหาภาพใหญ่ของประเทศ โดยใช้บทเรียนของช่วง สอง เดือนนี้
อืมผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะครับงั้นโดยสรุปต้นในมุมมองวันนี้ที่เราได้นะครับสำหรับผมนะครับคิดว่าหนึ่งการเรียนการสอนเนี่ย เราต้องปูระดับพื้นฐานไปนะฮะแต่บางครั้งเราคิดว่าอุ๊ยเราเรียนออนไลน์ได้หมดฮะแต่บางอย่างเช่นการเจออาจารย์ใหญ่ผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
ครับ
ที่ทำให้เหมือนได้สัมผัสกับคนจริงๆยังไงผมก็ยังเชื่อว่า
อืม
physical ยังขาดไม่ได้นะครับแล้วเราค่อยไต่ระดับโดยที่จะต้องมีเป้าหมายหรือ outcome ที่ชัดเจนนะครับโดยเป้าหมายหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งคือการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลหรือ
อือฮึ
clinical reasoning
ครับ
ที่ แพทย์จะต้องมีใช้ทักษะซึ่งผมคิดว่าต้องใช้ทักษะอย่างนี้มากขึ้นคือทั้งการตั้งคำถามนะครับผมเชื่อว่า เชื่อว่าการตั้งคำถามอย่างอย่างที่เรียกว่า smart questioning เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากตั้งคำถามอย่างไรให้ได้ข้อมูลที่สำคัญ นะครับไม่ใช่ว่าถามไปเรื่อยถามเยอะอาจจะไม่ได้ประโยชน์แล้วสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องบูรณาการในประสบการณ์ที่เราได้มาเนี่ยในช่วงสองเดือนเนี่ยมาว่าเราจะปรับแล้วก็ก้าวไปยังไงในอนาคต
อืม อืม ครับ
ว่าเราจะ balance ยังไงระหว่างการสัมภาษณ์กับคนไข้จริงๆกับ การที่ต้องอยู่ห่างกันนะครับการได้ข้อมูลจากออนไลน์จากการซักประวัติจากการถามโดยที่เราไม่ได้
อืม
แตะตัวกันจริงหรือไม่ได้เห็นหน้ากันจริงๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์มีบทเรียนบ้างครับ
ก็ สั้น ๆ เลย เราสอนเด็กให้เรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ ครั้งนี้เรามีประสบการณ์ อย่าทิ้งประสบการณ์นี้ เก็บเกี่ยวบทเรียนจากประสบการณ์นะครับ เพื่อสร้างการเรียนรู้ใหม่ ข้อมูลใหม่เพื่อจะก้าวไปข้างหน้าครับ ขอให้ทบทวนครับ ขอให้ทบทวน
ก็ผมว่า keyword วันนี้คือทบทวนบทเรียนนะครับเราทำมาแล้วต้องทบทวนเพื่อที่จะสร้างสรรค์เพื่อก้าวต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ